สนับสนุนรายการโดย คลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์
ค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของราคาทองคำกันบ้างดีกว่านะคะเราพูดคุยกันมาหลายต่อหลายสัปดาห์นะคะเรื่องของแนวรับนะคะที่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นจิตวิทยาที่สำคัญเหมือนกันนะคะ 1,000 ต่ำกว่า 1,300 ลงมา 1,280 นะคะแล้วก็ลงไปมากกว่านั้นนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเคลื่อนไหวในทองคำระหว่างนี้นะคะที่เราเห็นอยู่ในสัปดาห์นี้หรือว่าในรอบวันนี้เนี่ย 1,285 เหรียญตอนนี้การเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆยังจะมีกลยุทธ์อะไรนะคะที่เราจะต้องดูกันบ้างหรือว่าจริงๆแล้วมีทางเลือกอะไรนะคะที่เราอาจจะมีการเปลี่ยนการลงทุนในทองคำกันได้บ้างหรือเปล่านะคะวันนี้มาหาคำตอบกันกับทางด้านของ Classic Gold Future นะคะอยู่กับทางด้านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของที่นี่เขานะคะคุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารที่สวยที่สุดนะครับแหมยิ่งเห็นตัวจริงยิ่งสวย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปดูราคาทองคำกันก่อนดีกว่านะวันกรอบสัปดาห์นี้มันแกว่งแคบจริงคุณนัท
ค่ะ
อืม
แคบจนหลายคนบอกจะซื้อจะขายนี่ก็ยากเหลือเกิน
ค่ะ
ยังไงดีเกิดอะไรขึ้นบ้างครับในรอบสัปดาห์
ก็จริงๆเราดูราคาทองคำก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ยในชั่วโมงการซื้อขายในระหว่างวันเนี่ยอาจจะดูว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะแต่ว่าในรอบสัปดาห์ก็ยังพอจะมีการเคลื่อนไหวอยู่นะอย่างสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนี่เคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็น
ครับ ครับ
sideway down นะคะปรับตัวลงมาตลอดสัปดาห์เลยนะคะปรับตัวลงมาจนถึงจุดต่ำสุดประมาณ
อืม ครับ
1,273 เหรียญนะหลังจากนั้นก็มีการดีดตัวขึ้นมาได้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เลยยังมองว่าเป็น technical rebound เท่านั้นนะคะแล้วก็การดีดตัวของราคาทองคำหลังจากที่ไปย้ำๆบริเวณ
อืม
1,273 เหรียญประมาณ 2-3 ครั้งนะคะแล้วก็ถือว่าสามารถยืนอยู่ณบริเวณนี้และหลังจากนั้นเนี่ยพอราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปเมื่อวานนะคะดีดตัวขึ้นไปค่อนข้างแรงนะคะแต่ว่าขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ
ครับ
1,290 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะหลังจากนั้นก็มีแรงขายลงมาจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบกับทองคำในช่วงนี้ก็อย่างที่เราคุยกันนะคะว่าประเด็นความรุนแรงต่างๆในตะวันออกกลางในช่วงก่อนหน้านี้เป็นประเด็นความตึงเครียดที่ทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปแรงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยราคาทองคำจะค่อยๆซึมลงนะหลังจากที่ถือว่ามีความคลี่คลายไปหรือว่าเหตุการณ์ไม่ได้ปะทุรุนแรงมากขึ้นนะคะก็เป็นไปอย่างที่คาดนะคะก็หลังจากที่ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นไปทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยไปแตะ
ครับ
20,000 กว่าบาทนะคะ 20,300 20,400 บาทตรงนั้นนะคะแล้วก็
อือฮึ
ค่ะ
หลังจากนั้นตอนนี้ก็กลับมาอยู่ 19,000 บาทต้นๆแล้วนะคะ
ต้นๆอีกแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ปัจจัยบวกของทองคำขาดหายไปในช่วงนี้นะก็ทำให้ราคาทองคำค่อยๆซึมๆลงมานะคะหลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะเห็นได้ว่าออกมาค่อนข้างดีในช่วงนี้
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีอย่างเมื่อคืนนี้ก็ออกมาดีนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยตรงนี้นะคะก็กดดันราคาทองคำในแง่ที่ว่าตัวค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่านะคะจะเห็นได้ว่าค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแข็งค่าขึ้นค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำนะคะแล้วก็มาดูอีกอย่างหนึ่งทางด้านตลาดหุ้นนะคะจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นทั้งสหรัฐทั้งยุโรปนะ
ค่ะ
ยุโรปครับ
คะปรับตัวบวกขึ้นค่อนข้างร้อนแรงแล้วก็สหรัฐ
อืม
S&P ทำ New High ไปต่อเนื่องใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
New High กันหมดครับ
อืม
ประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่กดดันราคาทองคำด้วย
ค่ะ
มีแต่ประเด็นกดดัน
นะคะ ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ประเด็นที่เป็นปัจจัยบวกนะก็
ใช่แล้ว
ครับ
คือประเด็นทางด้านสถานการณ์ความรุนแรงตึงเครียดนะคะก็เป็น
ตะวันออกกลาง
อืม
ประเด็นที่เข้ามาบวกต่อทองคำแต่ว่าก็ต้องบอ
ครับ
ค่ะ
กว่าประเด็นนี้เป็นบวกสั้นๆนะคะส่วนทางด้านกองทุน SPDR นะคะเราพูดกันในช่วงก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วเนี่ยมีการถือครองเข้ามามีสถานะซื้อประมาณ 11 ตันนะคะทั้งเดือนแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยกลับเข้ามามีสถานะขายนะคะณถึงปัจจุบันก็ขายเกือบๆ10
อืม ค่ะ
ตันนะเพราะฉะนั้นสถานะของกองทุน SPDR ก็ยังทั้งซื้อสลับขายนะยังไม่ได้เข้ามาซื้ออย่างมีนัยสำคัญเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ยังไม่ได้เข้ามาเพิ่มบวกต่อราคาทองคำอย่างร้อนแรงแต่ว่า
อืม ค่ะ
มีประเด็นหนึ่งอย่าง กระแสข่าวอย่างเมื่อวานนะคะ IMF ออกมาเปิดเผยนะคะว่าทางรัสเซียมีการถือครองทองคำเพิ่มขึ้นในทุนสำรองของเขานะคะ4
อืม ค่ะ
เดือนต่อเนื่องนะคะซึ่งประเด็นนี้อาจจะเป็นประเด็นบวกของทองคำระยะสั้นนะคะก็ทำให้เมื่อวานอาจจะทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามาดูตัวยอดที่เขาสะสมเพิ่มเนี่ยก็ยังไม่ได้เยอะยังไม่ได้เป็นนัยสำคัญเท่าไหร่นักนะคะก็สะสมเพิ่มขึ้น10
อืม ค่ะ
ตันกว่าๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้ก็ต้องดูว่าถ้าหลังจากนี้ราคาทองคำพอ นักลงทุนเนี่ยยังมองราคาทองคำมีโอกาสที่จะหลุดแนวรับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเราก็ยังไม่ได้แนะนำให้เข้ามาซื้อทองคำในตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุน
ค่ะ อืม
พออยู่นอกตลาดเนี่ยในตลาด physical แรงเข้ามาซื้อยังไม่เยอะพอเพราะฉะนั้นพอประเด็นปัจจัยบวกขาดหายไปในช่วงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาด้วยค่ะ
ค่ะแต่มันแสดงถึงเรื่องของความน่าสนใจในการลงทุนในทองคำเนี่ยลดลงไปด้วยหรือเปล่าคะณปัจจุบันนี้
ค่ะ
สำหรับปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะสำหรับการลงทุนทองคำนะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแค่มีการเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่ผันผวนตรงนี้ก็สามารถทำกำไรได้ตลอดนะเพราะว่าการลงทุนทองคำในปัจจุบันต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ขาขึ้นอย่างเดียวนะคะขาลงก็สามารถทำกำไรได้แล้วก็รวมถึงทองคำเป็นอะไรที่อาจจะคุ้นเคยคุ้นชินกับนักลงทุนในประเทศบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องศึกษาแล้วก็ปรับกลยุทธ์การลงทุนทองคำมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นการลงทุนทองคำไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งหรือ Gold Futures เองก็ตามนะคะสามารถลงทุนได้ในทั้งขาขึ้นและขาลงเพียงแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
นักลงทุนอย่างนักลงทุนที่ลงทุนทองคำแท่งแล้วก็ลงทุนไว้นานแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ เวลาทองคำในลักษณะกลยุทธ์แบบนี้นะคะก็อาจจะต้องปรับกลยุทธ์กันในทิศทางขาลงด้วยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในระยะสั้นนะคะเรายังไม่ได้มองว่าเป็นทิศทางขาลงแบบ
อืม ค่ะ
จะลงแรงนะคะมองว่าในช่วงนี้น่าจะยังไซด์เวย์ออกด้านข้างนะคะ 1,270 เหรียญจนถึง
อืม
1,295 เหรียญ US ดอลลาร์นะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าพอราคาทองคำลงมาแนวรับบริเวณ
ค่ะ
1,273 1,270 ยังสามารถยืนได้นะคะ
อืม อืม
เราแนะนำว่า ถ้าราคาทองคำย่อลงมาบริเวณแนวรับบริเวณนี้สำหรับนักลงทุนระยะสั้นเข้ามาซื้อได้นะคะแต่ว่าแนวต้านของอย่างของวันนี้นะคะ1,290
ค่ะ
เหรียญ 1,295 เหรียญก็ยังไม่ได้มองไปได้ไกลนักนะคะแต่ว่าเพราะว่าคืนนี้ไม่ได้มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะประกาศนะคะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ อืม
อาจจะไม่ได้ทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนมากนักนะคะแต่ว่าสำหรับรอบสัปดาห์นะเรายังมองแนวต้านบริเวณ
ค่ะ
1,305 เหรียญแล้วก็ 1,315 เหรียญก็ยังมองที่บริเวณนั้นอยู่
ค่ะอืม
ถ้าเกิดราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปเกือบโซนบริเวณ 1,300 เหรียญนะคะก็อาจจะมีแรงขายแล้วก็ย่อตัวลงมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังมองว่า
อืม
ในช่วงนี้ให้ trading ในกรอบก่อนนะคะแต่ว่าก็ต้องมีจุด
ค่ะ
stop loss ที่บริเวณ 1,270 เหรียญนะคะถ้าเกิดว่าหลุดลง
อืม
อืม
มาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีแรงขายลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับลงมา
ค่ะ
1,260 เหรียญ 1,240 เหรียญในระยะถัดไปได้นะคะแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเนี่ย
โอ้โฮ ค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้กลยุทธ์การลงทุนก็คือเข้าออกให้เร็วนะคะแล้วก็ซื้อขายในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะเพราะว่าจริงๆถามว่าในลักษณะที่เป็น
ค่ะ
sideway เนี่ยทำกำไรได้ไหมทำกำไรได้
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
นักลงทุนต้องทำกำไรเป็นรอบๆนะคะซื้อแนวรับขายแนวต้านพอถึงแนวต้านยังไม่ได้ปรับตัวผ่านแนวต้านก็ขายออกมาแล้วก็มาซื้อแนวรับให้ทำกำไรแบบนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากนี้นะก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญแล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนในวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
GDP สรุปเบื้องต้นไตรมาส2นะคะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะแล้วก็ยอดขายบ้านที่รอปิดการขายก็ต้องติดตามตัวเลขต่างๆเหล่านี้ในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
ครับผมเทรนด์สัปดาห์นี้นี่โอกาสขึ้นหรือลงมากกว่ากันครับนะคือฟังเหตุผลมาทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าฝั่ง short จะปลอดภัยกว่าหรือเปล่าคือรอขึ้นแล้วคันขายดีกว่าที่
อืม น่าจะต้องลงอีก <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ลงมาแล้วมารับแล้วเดี๋ยวต้องไป cut loss หรือเปล่า
คือสำหรับช่วงนี้เนี่ยจริงๆเราแนะนำว่าพอราคาทองคำ sideway ออกด้านข้างนะคะซื้อแนวรับขายแนวต้านนะคะ
ครับ อืม
เพราะว่ากลยุทธ์ในช่วงนี้เนี่ยจริงๆแล้วถึงแม้ว่าปัจจัยที่จะมากดดันราคาทองคำเนี่ยอาจจะมีมากกว่า
อืม
ครับ
แต่ว่าประเด็นทางด้านความรุนแรงก็ต้องถือว่ายังไม่ได้จบนะคะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามีประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นพอถ้ามีความรุนแรงขึ้นมาทีราคาทองคำก็จะดีดตัวขึ้นมาแรงนะคะแต่ว่า
ก็อาจจะดีดแรงก็ได้อืม
นักลงทุนที่อาจจะรอลงทุนอย่างแนะนำว่าการดีดตัวของราคาทองคำแบบจากประเด็นความรุนแรงต่างๆเนี่ยไม่แนะนำให้ไล่ราคานะคะคือถ้าดีดตัวขึ้นไปเนี่ยอาจจะรอนะคะดูว่าถ้าความรุนแรงดูมีความผ่อนคลายหลังจากนั้นเนี่ยราคาทองคำก็จะค่อยๆซึมๆลงมานะคะแ
ถือยาวอาครับ อือฮึ
ค่ะ
ต่ว่าถ้าเกิดว่าความรุนแรงมีมากขึ้นตรงนั้นเราค่อยเล่นระยะสั้นดีกว่านะคะ
อืมครับผม
ก็แนะนำนักลงทุนว่าปีนี้อาจจะต้อง trading ในระยะสั้นจะเหมาะสมกว่า
อานะครับมันจะถือยาวๆเหมือนปีก่อนๆไม่ได้แล้ว
ค่ะ อา
แนวรับซื้อแนวต้านขายแล้วถ้าเกิดว่าหลุดไปผิดทางก็ต้อง
ขาย
ก็ต้อง
cut
Cut
cut loss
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 ด้วย
ด้วยอย่าลืมต้องมี
อา
ใช่
วินัยในการลงทุน
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าบางคนบอกว่าโอ้โฮตอนนี้หายใจไม่ค่อยทั่วท้องอะถ้าจะอยู่ในกรอบแบบ
ใช่ค่ะ
sideway แบบนี้หรือว่าต้องแบบติดตามข่าวคราวให้เร็วหน่อยอะนะคะมีทางเลือกอะไรอื่นๆให้กับนักลงทุนบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆสำหรับช่วงนี้เนี่ยอย่าง นักลงทุนถ้าเกิดว่าในช่วงที่ทองคำอาจจะทำกำไรได้น้อยนะคะก็อาจจะลงทุนตัว
ค่ะ
Set 50 Index Future ก็ได้หรือ Single Stock Futures ก็ได้นะจริงๆ
อื ม
อืม
แล้ว Classic Gold ก็มีให้บริการทุก
อืม
Product ในตลาด TFEX นะคะ
อืม
ค่ะ
ยกเว้นแค่ Currency Future เท่านั้นนะเพราะฉะนั้น
ครับ
อา
ไม่ว่าจะเป็นถ้าช่วงทองคำอาจจะนิ่งๆ ตลาดหุ้นดูมีความหวือหวามากกว่า
ค่ะ
ก็มาลงทุนตัว
อืม
Set 50 Index Future ก็ได้นะคะ
อืม
อืมเป็น future เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยน
ตรง ใช่ก็เป็น Future เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
สามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นขาลงนะคะแล้วก็นักลงทุนที่อาจจะมีพอร์ตการลงทุนหุ้นอยู่แล้วนะก็สวิชมาลงทุนตัว
อา ค่ะ
Set 50 Index Future เพื่อบริหารพอร์ตในจังหวะที่เซ็ตอาจจะปรับตัวลงด้วยนะคะตรงนี้ก็จะ
อืม
อืม
เป็นการบริหารความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งนะคะหรือว่า
ครับ
ค่ะ
นักลงทุนที่ลงทุนใน Gold Future เองก็ตามนะคะณปัจจุบันเนี่ยเริ่มตั้งแต่เดือนสิ้นเดือนนี้ไปนะก็ถือว่าสามารถใช้บริการแลกทองคำจริงได้นะคะ
ค่ะ
อืม
จากตัว Gold Futures นะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ลงทุนก่อนหน้านี้บอก
อืม
Gold Future เป็นทองคำกระดาษนะตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าสามารถอาจจะพอหมดอายุสัญญานะคะอย่างตัวซีรีส์ณเดือนนี้นะคะพอหมดอายุเนี่ยณก่อนวันหมดอายุก็มาแจ้งความจำนงได้ว่าจะขอเป็นทองคำจริงได้นะคะก็ณราคา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
วันหมดอายุ Final Settlement Price ไปนะคะแล้วก็อาจจะมีบวกลบค่าธรรมเนียมหน่อยนึงนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
สามารถจ่ายส่วนต่างเพิ่มแล้วก็ได้ทองคำกลับบ้านไปถือยาวๆก็ได้ อันนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่ในการลงทุนทองคำตัว
อ๋อ ค่ะ
Gold Futures นะคะหรือว่าจะเป็นขาขายก็ได้นะคะขา
อ้อ
ค่ะ
ขายถ้ามีการขายในสถานะใน Gold Future อยู่ก่อนหมดอายุสัญญาเนี่ยก็มาแจ้งความจำนงนะคะก่อน
อืม
อ๋อ
ปิดสถานะไป
ว่าจะเอาทองคำมาขาย
ว่าจะเอาทองคำมาแล้วก็ได้ราคาส่วนต่างไปจากราคา
อ๋อ
Gold Future ตอนปิดนะคะ
ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับนักลงทุนจริงๆถ้าเกิดว่า
เออเออเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ใช่
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่มีทองคำแท่งอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านี้อาจจะกลัว Gold Future ไม่ต้องกลัว
ใช่
ถ้าคุณขายล่วงหน้าไปถ้าคุณมีทองสักอย่างต่อให้ราคามันจะผิดทางยังไงคุณก็เก็บทองตัวนั้นไปส่งมอบตอน
ใช่ ใช่ค่ะตอนหมดอายุได้ก็แจ้งความ
หมดอายุได้
อืม
จำนงมาเท่านั้นเองค่ะ
โอ้อย่างนี้ก็สบายนะครับสำหรับคนที่บอกว่าเอ๊ะขาดทุนแล้วฉันไม่อยาก
เออใช่ค่ะ
cut loss เลยก็รับทองแท่งได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกใหม่ค่ะ
สัดส่วนมันเยอะไหมครับต้องกี่สัญญาได้เป็นกี่บาทยังไงมีขั้นต่ำไหม
จริงๆได้ ไม่มีขั้นต่ำค่ะก็
อ๋อ
แล้วรับแท่ง
หนึ่งสัญญาตัวเล็กก็คือ10บาทก็เป็นทองคำแท่ง10บาท
อ๋อ อ๋อได้10 บาทอย่างนั้น
อ๋อ
10 บาทอย่างนั้นเลยเพียงแต่ว่าต้องจ่ายส่วนต่าง
เลย อ๋อ อ้อ
เพราะว่า
อาจจะมีเงิน
ค่ะ
Gold Future มัน
เพิ่ม
ใช้เงินลงทุนหลักประกันน้อย
น้อย
อ
กว่านะคะก็
ครับ
า
ใช้เงินลงทุนไม่ถึง 10% เพราะฉะนั้นเราก็มาจ่ายส่วนต่างเพิ่มเท่านั้นเอง
โอ้อย่างงี้ก็ต้องใช้เงินอีกเยอะเหมือนกันในเวลาจ่ายเพิ่ม
ใช่ค่ะก็เหมือนกับซื้อทองคำจริงๆเอาจริงๆแล้วจริงๆ
อา
ค่ะ
เนี่ยการที่แลกทองคำจริงเนี่ยก็
ครับ
เหมือนกับเราไปซื้อทองคำนั่นแหละแต่เพียงแต่นักลงทุนมีสถานะใน
อืม
Gold Future เราเขาอยากจะได้ทองคำจริงๆ
อืม
คือเหมือนซื้อนะตอนนั้นสมมตินัก
ล็อกราคาไปแล้วอาครับ
ล็อกราคาไว้แล้วค่ะก็อยากจะได้ราคานั้นก็หลังจากชำระส่วนต่างก็คือมาจ่ายส่วนต่างที่เหลือเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธี
โอ้โฮ ใช่
ถ้าเห็น
ใช่
ค่ะ
ว่าราคานี้ถูกแล้วอยากได้ไปซื้อ Gold Future ก็ได้เพราะถ้า
อา
ค่ะ
ค่ะ
เกิดมันกำไรคุณกำไรได้เร็วเลยล่ะแต่ถ้าเกิดพลาดพลั้งไม่ได้กำไรก็ถือเสียว่าซื้อทองคำ
อืม ค่ะ
ได้ทองคำ
ไป
ก็มีทองคำ
ไปค่ะ
อา
อยู่กับ
ใช่
โอเค
มืออยู่แล้วนะคะโอ้โฮเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเลยนะคะที่นำมาฝากกันนอกเหนือจากกลยุทธ์ที่ฝากกันไว้ในสัปดาห์นี้นะคะกับทางด้านของ
ใช่
Classic Gold Future ต้องขอขอบคุณคุณณัฐธีมากๆค่
ขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Classic Gold นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการนำ
ค่ะ
Gold Future ของคุณมาแลกเป็นทองคำนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ผมพิชยุทธ์นะครับ คุณชนิดา คุณณัฐธีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ